เจ้าจ่อยเขาชื่อน้องหมาชื่อเจ้าจ่อยหมาไทยใจอาสาขยันช่วยงานคุณยายทุกอย่างนี่
เจ้าจอย หวาย
เราไปกันที่จังหวัดขอนแก่นนะฮะเจ้าจ่อยเนี่ยน่ารักมากเลยคือจะมีกิจวัตรประจำวันก็คือช่วยคาบนั่นคาบดูดิเห็นน่ารักอ่ะเธอเชื่อไหมถ้าเราเอามาเลี้ยงนะเขาจะรักเรามากเลยอ่ะ
เฮ้ยน่ารักอ่ะเหมือน
แล้วเราก็จะรักเขามากเราจะหลงเขามาก
ไม่แต่
เหมือน
เลยนะ
คุณยายก็รักเขาไงคุณ
เหมือนใน
รู้แล้วรู้
ยายก็รัก
เหมือนที่ญี่ปุ่นเลยที่เป็นหมาชิบะเดินตามอ่ะ
แล้ว เฮ้ยน่ารักสะอาดสะอ้าน
อุ้ยน่ารักมากอ่ะ
คือเวลาสั่งอะไรเนี่ยเขาทำหมดเลยนะเหมือนแบบเขาฟังภาษาคนรู้เรื่องเลย
จริงเหรอสั่งผัดกะเพราได้ไหมผัดกะเพรา
ใช่ ซึ่งเราฝั่งกับไม่น่าจะได้จ้ะเธอกินไหมล่ะถ้าเกิดว่าน้องจ่อยทำให้อ่ะ
เกินไป
ถ้าเป็นจ่อยทำกิน <laughs> น่ารักอ่ะ
อ่ะ เราไปพบกับนางคุณประเทืองนะฮะอายุหกสิบหกปีนะป้าประเทืองก็พูดอย่างนี้นะจ๊ะ
ยังไงป้า
ป้าเองป้าก็เจอเนี่ยนี่ป้ากำลังจะโม
ป้าเด็กป้าว่าไง
ป้าเล่าให้ฟังว่าจ่อยเนี่ยมีอายุห้าขวบแล้วสาเหตุที่ตั้งชื่อว่าจ่อยเนี่ยเพราะว่าเดิมทีเนี่ย หมามาหนึ่งคู่ตั้งแต่แรกเกิดตัวหนึ่งอ้วนอีกตัวหนึ่งผอมไอ้ตัวอ้วนเนี่ยถูกถูกรถทับตายไปแล้วโถ
อ๋อ
ส่วนตัวที่ผอมตอนแรกนึกว่าจะไม่รอดเพราะผอมมากผอมแห้งเลยก็เลยตั้งชื่อว่าเจ้าจ่อย
อืม
ดูสิคุณป้าเลี้ยงจนอ้วนเลยเนาะ
ตอนนี้มีน้ำมีนวลเชียร์
เลี้ยงไปเลี้ยงมานะบอกเลยว่ามันรู้คุณมากมันน่ารักมากเจ้าจ่อยเนี่ยแสดงความแสนรู้ตั้งแต่ตอนอายุหนึ่งขวบเลยเนื่องจากตนเนี่ยได้ฝึกหมาตัวเองที่เลี้ยงแต่เจ้าจ่อยเนี่ยนั้นฝึกง่ายนะเรียนรู้เร็วเริ่มแรกเลยชื่อจ่อยพร้อมกับสอนให้ปฏิบัติตามโดยออกคำสั่งว่าใจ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 ไปคาบฟืนให้ป้าหน่อยเซ
อืม
ปัง ปืนอะไรอ่ะ
ฟืน
ฟืนฟืน
ฟืนฟืนอ่ะ
อ๋อฟืนนี่
ป้าป้าพูดว่าฟืน
ฟืน ฟืนไฟ
นึกนึกว่าไปฆ่าปืนให้ป้าหน่อย
ฟืน ไป
ไม่ใช่
ไปคาบฟืนให้ป้าหน่อยนะ
เออ
จอยจอยถือฟืนไปอีกหนึ่งนี่ถือฟืนไปนึ่งข้าวให้ป้าหน่อยนี่
ถือด้วยเหรอ อุ้ย
อุ้ยเธอเธอเธอคุยกับจ่อยแม่หน่อยสิ
สั่งเป็นเลย จอย
อืม
ฉันสื่อสารกับหมา
พอถึงฤดูทำนาขณะที่กำลังเกี่ยวข้าวตอกมัดฟ้อนข้าวป้อนข้าวนะฮะอยู่ห่างตัวก็เรียกให้ไอ้จ่อยนี่ไปคาบมา
ก็คือช่วยงานเต็มที่
เฮ้ยจ่อยเธอรู้คุณ
ลงลงกำลังสุดๆเลย
เธอรู้คุณมากเลยอ่ะ
น่ารักหมาไทยฉลาดเธออืม
หน้างานเลยซึ่งป้าประเทืองก็บอกอีกว่านอกจากนี้เนี่ยยังช่วยงานทางด้านเกษตรทุกอย่างที่เราทำฮะโดยเฉพาะช่วงที่ลงไปทุ่งนาเมื่อเราเห็นแบบคือเมื่อจ่อยเนี่ยเห็นว่าเราถือของพดุงพลังก็จะช่วยมาถือของแต่ถ้าไม่ให้ก็จะไม่ยอมด้วยนะจะพยายามมาแย่งมาคาบไปหรือข่วนที่ขาคือจำเป็นต้องให้เลยอ่ะก็คือให้คาบเดินตามหลังทุกวันเลยนะครับรถที่ผ่านไปผ่านมาตามท้องถนนเนี่ยพอเห็นจ่อยช่วยคาบของ
เออ อะไรบ้างอะไรบ้าง
ก็รู้สึกแบบอยากจอดรถอ่ะถ่ายภาพอ่ะเพราะว่ามันมันเป็นภาพที่น่าเก็บไว้
น่ารักอืม
อืมน่ารักจัง
นะฮะเท่านั้นยังไม่พอท่านผู้ชมคือบางวันที่ไม่อยู่บ้านเนี่ยนะครับก็จะบอกให้เฝ้าเฮ้ยจ่อยเฝ้าบ้านนะจะเฝ้าอยู่อย่างนั้นเลยก็คือไม่ยอมหนีไปไหนเลยนะฮะ
โอ้ย อืม
จะคอยตรวจตารอบๆบ้านเลยถ้ามีคนแปลกหน้ามาเข้าบริเวณบ้านก็จะเห่า
ทำยังไง
ก็คือ
เออเออทำอย่างนี้ต่อยจะเห่าอย่างนี้
อย่างนี้ เออเห่าอย่างนี้ซึ่งทำไมต้องให้ทำให้ดู
เราก็เออทำไมเราต้องทำให้เขาดูลูก
ก็คุณเขาคุณเจ้านายสั่ง
ส่งมาเนาะ
ซึ่งวันนี้ก็พาจ่อยมาเนี่ยมารดน้ำต้นไม้ฮะมารดน้ำต้นไม้เมื่อเจ้าจ่อยเห็นเราเดินจากบ้านก็จะวิ่งตามตลอดเพราะว่าไม่อยากเฝ้าบ้านเองโดยมีหมาอีกตัวที่ล่ามโซ่ไว้อยู่เป็นเพื่อนด้วยนะครับแต่เจ้าจ่อยเนี่ยไม่อยากอยู่บ้านเพราะอะไรรู้ไหม
ทำไม
เนื่องจากว่าเห่าบ่อย เมื่อถึงสวนที่ห่างจากบ้านประมาณหนึ่งกิโลเมตรเนี่ยก็จะเปิดน้ำใส่ถังจากนั้นเนี่ยเจ้าจ่อยก็จะคาบที่รวงเนี่ยที่ใช้สำหรับหิ้วเดินตามเจ้าของไปที่สวนผักก่อนจะวางให้เจ้าของเนี่ยมาเทน้ำใส่ต้นไม้พูดง่ายๆก็คือมีจ่อยไม่จำเป็นต้องหนักมือแบกน้ำอีกต่อไป
ครับ
อืม
จ่อยนี่คือช่วย service เลย
เออ
น่ารักอ่ะ
เวลามีสัตว์เลี้ยงแบบนี้เราจะไม่เหงาหายเหงานะ
เออคุณป้าเขาก็ไม่เหงา
คุณว่าเขาก็ไม่เหงาก็มีเออคอยช่วยแล้วดูสิน่ารักอย่างเงี้ย
ทำไมเราถึงไม่มีคลิปสัมภาษณ์จ่อยอ่ะ
อืม
จ่อยทำไมไม่ยอมพูด
เพราะว่า ไม่เพราะว่าเราเคยสัมภาษณ์คือนักข่าวเคยสัมภาษณ์ลิงไปแล้วทำไมถึงไม่สัมภาษณ์หมาด้วยล่ะ
เธอให้ดูกิจกรรมของเขาก็พอไม่ต้องไปสัมภาษณ์เขาหรอก
ปากเขาไม่ว่างเออ
น่ารักมาก
เออ
แฉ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 